โฮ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 
เฮ้ยซานต้า
วันนี้ซานต้าจะมาแจกของขวัญ
ได้ตาต้ามาซานต้ามา
อยากได้ของขวัญใช่ไหม
ได้ได้อยากได้
วันนี้ซานต้ามีอะไรมาให้ด้วย
อะไรอ่ะ
อยากรู้ไหม
โอ้อยากรู้สิอะไร
อาฮ่า นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
คุย
กูให้มึงคิดและเดินตามทุกคนในแก๊งกูโหดสัตว์ในตอนกูบนธนาคาร คำสาปเองกูยังทนทานนะไม่ว่าจะหน้าไหนๆกูส่งไปอยู่กับยมบาล
มาละ คลาสสิกเขาเรียกกูว่าซองโดหมัดกูเร็วจริงยิ่งกว่าพายุทอร์นาโดคือมึงอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำได้แค่มโนไม่ต้องมาบอกเพราะกูไม่โตทำพวกกูดังอยู่ที่คอนโดอยู่ไม่ใช่นิโก
กูจุดบุหรี่และสูบขึ้น smoke ไว้อยู่หน้าคอมอ่ะโอเคโอกาสไม่หนาวเชื่อตอนนี้แม่งน่านอนอ่ะก็ชีวิตของเรามันไม่มีอะไรจะแน่นอนอ่ะขอโทษที่ไม่ได้ตอบว่าตอนนั้นพี่ไม่ได้ออน
ที่กูไม่พูดถึงเรื่องหีเพราะกูไม่เคยจะเย็ด
ใครมาแต่ fucking hater กูไม่รู้จักด้วยซ้ำไปไม่ต้องมาตีซีกูไม่อยากทำน้องมึงแตกในอ่ะก็ the bad bitch สักแค่แปลกไปแต่ก็ทำแม่มึงแตกใน
โฮโตนี่คิเทคิมิดา
ให้มึงคิดอีกคิดอีกคนบางว่าคนพองไม่ได้สอนหรือว่าสมองไม่พัฒนากูบอกมึงแล้วกี่รอบกี่รอบกูย้ำตลอดว่าเสียเวลาคุยกับมึงมันเสียเวลากูลูกศิษย์เทวดาไม่ต้องสามไอสัตว์พวกกูมันเด็กนอกสภาตัวไหนยังมีปัญหาถ้ามึงข้องใจกันนัดกันมาแล้วกูไม่คุยกับพวกกระจอกเพราะพวกกระจอกมันเสียเวลาคุยกับพวกที่มัน real จริงแบบ real จริงแบบ real เติร์กโหดว่าไหนสัตว์ก็ทำพวกแม่งเป็น real hurt งงชิบหายสัตว์ไม่อ้างตัวเองเป็น real เติร์กเติร์กแค่ไหนสัตว์วันๆมึงใส่แค่เสื้อเชิ้ตจับเมียแม่งเอามานั่ง gangbang กูซอยเขาย้ำไอสัตว์กูซอยเมียแม่งแบบโคตรแรงเสียเวลาชิบหายกูต้องมารอไฟแดงแต่เมียมึงบอกโคตรชอบพี่คะหนูชอบแรงแรงอ่ะ ใช่ตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะตัวไหนอยากมีปัญหาตัวไหนใครอยากจะเอาอ่ะอ๋อตอนนี้กูโคตรจะเมาอ่ะเรื่องอื่นนะเอาไว้ก่อนกูสนแค่เรื่องของเราอ่ะมึงไอของก๊อปจีนแดงอ่ะมันไม่เหมือนพวกกูกูใส่แต่ของราคาแพงอ่ะของดีอยู่ในกระเป๋ามันทำให้กูนั้นตาแดงอ่ะขอโทษที่เติมมาเยอะก็พวกพี่แม่งโคตรแกงอ่ะพวกพี่แม่งโคตร
กูไม่ใช่แบบ ก็มาว่าอย่างเธอเศร้าเลยเดินเข้ากันไปปลอบอ่ะเห็นว่าเธอไม่ชอบเลยดึงเธอเข้าไปกอดอ่ะรู้ตัวถึงอีก็แอบชอบมาตลอด
อย่าเผลอนะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะเข้าไปต่อ
ตอนนี้กูอยู่ที่ เอ็ม เค
กูอยู่กับไมจีอ่ะพวกกู rap talk rap god wanna be อ่ะได้ข่าวอยากเป็นแบบกูแต่มึงก็ทำไม่ได้สักทีสงสารที่ผายสัตว์เดี๋ยวฟอร์มแบบกูแต่ได้แค่ wanna be กูไล่มึงกลับไปดูทีวี
ก็ที่นี่มันเอ็น วาย เคอ่ะเดือดแบบ เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะต่อยกันสามยกเตรียมหามเพื่อนมึงลงในเปต่อยกี่ทีพวกมึงก็เซอ่ะสาวๆอยากจะเพอ่ะเอาแล้วไงไอสัตว์ถ้าอยากชนะก็อย่าลังเลดิสาวๆเพื่อนมึงหายมึงก็ไปถามเพื่อนมึงดูเหอะตอนนี้กูไม่ว่างเพราะกูทำเพลงอยู่ที่ตัวอ่ะถ้ามึงไม่เชื่อก็อยากให้มึงนั้นเข้ามาดูแต่ถ้าเมียมึงหายเมียมึงอาจจะอยู่สตัวอยู่กับกูอ่ะไอ้เหี้ย สัตว์ เหี้ย เมาเมานอนดีกว่าไอ้เหี้ย
หัวหน้าแก๊งที่สายใหม่สตรีแกร่งนักวางแผนเป็นหัวลบต้องใจถึงพยุงแก๊งด้วยแรงแขนยงชุนกูโหดสัตว์สเต็ปมึงห่างกูไกลแสงกูหลบหลีกแบบดิจิตอลที่พวกมึงเห็นแค่กายแฝงลักกี้มาแผลงฤทธิ์และพวกกูพร้อมทะยานไปพวกกูไม่สนว่าต้นสายหรือปลายเหตุมันทางใครไม่ยอมโดนกดขี่ไม่ว่าจะกี่ประการใดพวกกูจะสู้แบบลุยแหลกไม่ปอดแหกไม่ปางตายที่พวกกูชาญฉลาดเพราะใช้สมองในการศึกกูฆ่ามึงตายแบบเสร็จสับกับบ้านฉลองในยามดึกพวกมึงมันเด็กกระจอกแนะนำให้เดินในทางอื่นเพราะทีมเวิร์คคือสิ่งสำคัญที่พวกกูใช้ในการฝึกกูอยู่ในจุดสูงสุดไอ้พวกขี้แพ้จงหลบไปมึงอย่ามาขวางทางตีระวังว่าเลือดจะตกในตอนลักกี้เดินมามึงทำหน้าสลดใจที่นอนเกลื่อนอยู่เต็มสนามคงไม่ต้องถามว่าศพใครลักกี้พวกกู on the top ถ้าไม่รู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืนแต่ขวากำลังจะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่อยากกันลักกี้พวกกู on the top ถ้าไม่รู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืนแต่ขวากำลังจะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่อยากกันลักกี้คือคอบบ้าถ้าเรื่องปะทะกูสุดจัดใครๆก็รู้ว่าการต่อยในแต่ละครั้งกูดุสัตว์มึงอยู่เฉยๆดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวน่าจะขูดหมัดถ้าเรื่องบูมึงยังไม่เหมาะให้กลับบ้านไปปลูกผักชื่อกูถูกประจักษ์มีสมญานามว่าลักกี้ใครที่คิดว่าเก่งไอ้สัตว์มึงก็ลองเข้ามาฟักดิจะตัดหรือว่าจะบัฟได้โปรดช่วยเข้ามางัดพี่อย่าคิดว่าตัวมึงเจ๋งไอ้สัตว์ถ้ายังไม่เจอกับบ๊อบบี้หลอดก็ถูกจัดว่าได้ทั้งหมัดและอาวุธจะไม้เบสหรือว่าสนับไอ้สัตว์เดี๋ยวพวกมึงได้ลุ้นกูปาดคอมึงซ้ำในตอนที่พวกมึงใกล้สุดเดี๋ยวมึงได้ซึ้งอยู่ในพระธรรมว่าเจอลักกี้มันไม่คุ้มจุดที่สูงสุดในห่วงโซ่ของซัมเดย์กูคว้ามันมาไว้อยู่ในมือโดยไม่มีการลังเลพวกกูยืนหนึ่งไม่พึ่งใครกูทำเองให้พวกมึงฟังกันให้ชัดๆว่านี่คือสารจาก แอล เค ลักกี้พวกกู on the top ถ้าไม่รู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืนแต่ขวากำลังจะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่อยากกันลักกี้พวกกู on the top ถ้าไม่รู้จักอย่าทักพี่อย่าแกล้งมาตีสนิทอย่าโดนกูเชื่อมันชักกี้มือซ้ายกูจับปืนแต่ขวากำลังจะชักมีดกูพร้อมรบกันได้ทุกเมื่อแต่ใครไม่อยากกันลักมีดเข้าไปที่ท้องแล้วลากปอดมึงออกมาก่อนไส้ข่าวออกหน้าหนึ่ง